สวัสดีครับผลการแข่งขันยูฟ่ายูโรปาลีก สองพันยี่สิบสองทับสองพันยี่สิบสาม ประจำคืนวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ เป็นรอบเพลย์ออฟนัดที่สองระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบการมาเยือนของบาร์ซ่าซึ่งนัดแรกเสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง โดยผู้ชนะในรอบนี้จะต้องเข้าไปพบกับแชมป์ของกลุ่มยูโรปาลีกซึ่งรออยู่ก่อนแล้วต่อไป เกมเริ่มนาทีที่ สิบแปด แมนยูก็เสียจุดโทษและเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้รับหน้าที่สังหารจุดโทษไม่พลาดบาร์ซ่าขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์และหลังจากนั้นก็ไม่มีประตูเกิดขึ้นเพิ่มจบเวลาครึ่งแรกบาร์ซ่าออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครึ่งหลังแมนยูได้ประตูขึ้นนำไวจากจังหวะจ่ายบอลจากฝั่งซ้ายให้กับเฟร็ดและแตะนิดเดียวยิงเข้าไปเป็นประตูสกอร์ตามตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งและนาทีที่ เจ็ดสิบสาม แมนยูก็ได้ลูกที่สองจากจังหวะการเบียดแย่งของบรูโน่ เฟอร์นันเดสจ่ายให้กานาโชยิงเข้าไปติดบล็อกบอลกระดอนมาถึงเฟสยิงติดบล็อกและเป็นอันโตนี่ซัดด้วยซ้ายเข้าไปที่เสาไกลแมนยูขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่งหลังจากนั้นก็ไม่มีประตูเกิดขึ้นเพิ่มจบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะบาร์ซ่าไปสองประตูต่อหนึ่งผลสกอร์รวมสี่ประตูต่อสามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผ่านเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกเป็นผลสำเร็จ ส่วนโปรแกรมในครั้งถัดไปแมนยูจะต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ในโปรแกรมคาราบาวคัพเวลา สามนาฬิกาส่วนบาร์เซโลนาจะต้องพบการมาเยือนของอาร์เมเนียในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้เวลาเที่ยงคืนครึ่งในศึกลาลิก้าสเปน